กาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมะทายา ติสรเนนะสหปัญจ สีสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจ
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง ตัสสะภะคะวะโตโต สัมมา สัมพุทธะวะ อะระหังสัมมา พุทโธ เวชชาจรณะสัมปันโน ตังเวทิตาโพ ปันโน ภะคะวะโต สาธ
ถวายถวายปัจจัยนะฮะ
ุ
สุทิน
เอาพร้อมๆกันให้พร้อมกันเลยเข้าให้หมด อาจจะเริญสุขเกิด น้อมถวาย แด่พระองค์ท่าน นั่น พระองค์ท่าน เพื่อ เอาไปใช้ วะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถาวาจันตุตาปโร โค เว